สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุภูทุกคน <laughs> มื้อนี้บ่าวเวทพาพี่น้องมาเก็บกุ้งนะครับเด้อ มากับแดงน้อยครับ มาเบิ่งกันว่าสิมานบ่พี่น้องอันนี้มีตัวตายบ่ลงไปเบิ่งกัน มามามามืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ อันมืดขอโทษครับผมไปไปเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นครับ ทางคุณเป็นมองเพิ่น อ่าจับกัน เป็นทีมงานของเฒ่าแก่มันจ้างมากครับผมเฮาบ่ไปยุ่งเพิ่นเฮาเก็บก้นบ่ออย่างเดียวครับผม ลงมากกับพ่อตัวแรกเลยครับผม ไปไปพี่น้อง แห้งน้อย เย้ สวัสดีพี่น้องดู พอแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ อึ๊บโอ้ยคลิปยอดนิยมบ่าวเพชรสาวมนต์เนาะเด้อครับเนี่ยครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม นี่ตัวสองพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยตัวที่สองครับผมเป็นไงตัวใหญ่ได้พี่น้องเลย เก็บแป๊บ อืม เป็นไงครับสองตัวแล้วครับผม ไปพี่น้อง พี่ตัวที่สามพี่น้อง สดๆเลยเด้อพี่น้องนี่เด้อ แบบว่ามันกำลังสิมีอาการป่วยเพิ่นเลยรีบจับครับผมสามตัวแล้วเห็นบ่ครับ อืม นี่เห็นบ่ ตัวมันตายเห็นบ่ครับนี่ อืม ให้พี่น้องเฮา คุณแดงน้อย แดงน้อยเอ้ย ให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับผม ทางข้าเจ้ากำลัง ทีมงานเพิ่นจ้างมา นี่ตัวที่สี่พี่น้อง เบิ่งยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ครับ อืมเฮ้ยเป็นไงครับเดี๋ยวเขายังไปล้าง อืม น้องมุ่นมาบ่ได้เพราะว่า ท้องอยู่ อืมพี่น้อง มีอยู่ครับ <laughs> เป็นไงพี่น้องหวัสดีจ้า ไปพี่น้องหากันต่อ ปล่อยแล้วพี่น้อง มันก็จะทิ่มข้อลอยยุ่งที่ละครับ ซื้อก็หลายบาทได้ครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสั้นขอโทษด้วยครับ อันเขามาเก็บแบบนี้เขาจะใส่ไม้กันสั้นบ่ได้มันยากมาเป็นเลยใส่ไม้เซลฟี่ครับผม มันจะคล่องแคล่วกลัว นี่เห็นบ่ อืม เห็นบ่ ขากบ่พี่น้องว่า นี่มันแดงแล้ว แดงครับ เออไปเลยพี่น้อง ทีมงานเพิ่นพี่น้อง แต่พี่น้องเบิ่งน้ำน้ำมันขั้นในแห้งปานใดเลยครับเพิ่นว่า ก็เป็นลุยเลย ย่างหาไปจริงๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็สาหร่ายครับผม ให้บอลตัวมันตายมา น้ำแห้งลงก็นี่ก็จะเห็นอีกครับผมนี่น้ำมันยังไหลอยู่ เพื่อนเอ้ย คนใหม่กำลังใจไหม มาหน้าเอ้ย มีบ่ มีมีบ่ทางคุณน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังยางไปกำลังยางไป
นี่ด้านตีแต่ก็ต้นอาหารนะ
แดงน้อยไปไปกินได้แดงน้อย
ยังไงเยอะแยะเลย
เออครับครับครับนี่พี่น้องมันมีมันมันลอกคราบเนี่ยตายเนี่ยเห็นบ่นี่ เออตัว นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อืม
เป็นอะไรเนี่ยเพชร
เออครับผมนี่ดิ
นี่นี่นี่อันนี้กับโต๊ะเต็มนี่
อืมพี่น้อง เห็นบ่ครับ
นี่นี่ไอเพชร ข้างหน้าข้างหน้า
อืม
ตัวแดงก็เก็บให้เบิดเลยเด้อตัวแดงน่ะเก็บมาให้เบิด
เดี๋ยวสิแยกเป็นหมวด เดี๋ยวเอาซุ้มนี่เขียวๆก่อน
เอาแดงเก็บเอาใส่กันไปเลย โอ้ข้างหลังนะ ตั้งติดกับ
ใส่ละ นี่พี่น้อง เดี๋ยวตรงแดงเขายังเก็บอีกเทียนึงครับพี่น้องโอ้นี่สดๆเลย ครับ
ข้างหลังข้างหลังปูนปูนปูน
ไหนครับ
น้ำมันแม่มึงจะเป็นถูก
นี่เอาไปก่อนพี่น้องช่วงนี้มันแดง
เด้เพชร
นี่เด้ สองสามตัวเลยพี่น้อง โอ้โหปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเป็นไงครับ
นั่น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 
<laughs> เฮ้ย เพื่อนเอ้ยเก๋ไงไปใส่นอกวันนี้ นี่พี่น้อง ปั๊บ
นักเล่นก็มีเด้อ เตียงนั่นแหละ
พี่น้องข้าวเดียวเห็นบ่ครับ สุดยอดว่าพี่น้องว่า ข้าเจ้าก็กำลังลงมาเห็นบ่ ทุ่มทีมงานเพิ่นน่ะ ไป เพิ่นก็สิเอาเรือมาแล้วเพิ่นก็ต้อนมันไป ต้อนไปแล้วเพิ่นก็ ดึงอวนตอนนี้ไปฮอดประตูมันเอา ดึงใส่อวนมันก็ลากขึ้นไปที่ละเป็นตันสองตันนะครับ แต่เฮาเจ็บซุ่มตัวตายน้ำบัวซื่อ ซุ่มดีๆว่าเจ็บมันคนบ่ได้ครับ ย่างหาเบื้องที่เลยพี่น้อง อืม มันก็สินอนแองแรงยุ่งที่เห็นบ่ดีๆเลยพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ครับ ย่างลุยน้ำเลยพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ไปที่ไทยเบิ่ง อ่าก็ทีมงานเพิ่น โอ้ยอันนั้นแม่หัก เอาไปที่ละพี่น้อง ไป พี่น้องเบิ่งดีๆพี่น้องเห็นบ่นี่ แล้วนี่ก็เอาได้ครับผม แต่ว่าคำมันแดงข้างหลายเอาไปอีกชุดหนึ่งอืม เห็นบ่ อืมเห็นบ่ ไม่เลยเห็นบ่พี่น้อง โอ้โหตัวนี้ไหม พี่น้อง มันแบบ อืม โอ้โหสดๆเลย อืม อืม กำลังเงา พี่น้องมาหาบางทางผีน้ำครับผม นี่พอแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ อืม อืม ไป อืม เห็นบ่ครับนี่ อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปใหญ่เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่เลี้ยงกันเลย จุ๊บ จุ๊บเห็นบ่ จุ๊บ เห็นบ่เลี้ยงกันเลย จุ๊บ ผมดูพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้มันแดงครับว่า อืม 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 อืมเห็นบ่พี่น้อง อืม อืม โอ้ยเสียดายสาวมันเก็บน้ำบ่ได้ นี่เอาได้ครับ อืม อืม เอาได้ ไปพี่น้องหาไป พอพอแล้วบอกว่าอยู่ทางพี่หลาย เอาไปก็เลยยางมาแล้วห้องบอกครับ อืม ข้าวเดี๋ยวนั้นเป็นโลสองโลแล้วครับ ทางคุณเด้อท่านเราบอก เอามาพี่น้อง อันนี้แดงเอาไว้อีกชุดหนึ่ง ตามซ่อนบ่พี่น้อง ตามซ่อนบ่มึงดู มึงดู เห็นบ่ ไง ตัวนี้กับบ่แดงคักเอาหัวออก อืม อืม มึงดูพี่น้อง เบิ่งดีๆแล้วครับ นี่เห็นบ่ สามตัว สี่ตัว โอ้ย นี่พี่น้อง แมงน้อย ไม่ไปกินกุ้งดิบแล้วโตนะ นั่นนั่นนั่น เนี่ยบ่กินไว้ พี่น้องย่างหาเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งตัวนี้ เขาปล่อยไปมันก็สิตายทั้งโคกคือเก่า มันบ่ลงไปในน้ำของเขาไหมมันขึ้นมาอยู่นี่มันก็เซ็ตเฮาแล้วครับเห็นบ่นี่ เห็นว่าสดๆเลยเห็นได้ครับ ยุบโอ้โห เห็นพี่น้อง ยุบเนี่ยร้อย สด อืม พี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นแล้วก็ตาย อืมเห็นบ่ยุบเห็นบ่ มันจะตายแล้ว ยุบเนี่ย ไปพี่น้องหาต่อ พี่น้องเห็นบ่ สามตัวเลย อืม แมงน้อย เอ้ย ไปเลยห้อยพายางไปหา อันนี้เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ โอ้นี่ก็ หนึ่งตัว สองโตพี่น้อง สามโตครับผม อ้าวสี่ตัวนั่นครับฮึบเอาฮึบ เอา ดิ้นขึ้นมาให้เขาจับจนเออ อืม พี่พี่น้อง อึ๊บโอ้ย คุณครับคุณว่า นี่เอาได้ครับ อึ๊บอืมนี่เอาได้ อืม อึ๊บโอ้ย เดี๋ยวบัดปิดกล้องแล้วว่าไปกันจะหาเก็บอีกเด้อครับเด้อ เนี่ยพี่น้อง พระเจ้าก็จับดึงขึ้นมากี่ล่ะ เดี๋ยวละตันเด้อพี่น้อง ทีมงานมาจ้างมาได้ข้างนอก เครื่องดูดน้ำกับบักใหญ่เลย เอาไปดูดน้ำสูบ น้ำออกจากหน้าเขาหน้าเขานี่เว้ย สุดยอดเลยแล้ว รถเพิ่นเอามาใส่ พี่น้อง เบิ่งรถห้องเย็นมาเลย <laughs> อัน คือหลายแต่พอประมาณเท่าไรเนี่ยครับนั่น อยู่ในอันนั้นไหมพ่อ โอ้มืดเลยนะพี่น้อง โอ้ครับ สี่ห้าหกร้อยพี่น้อง พอเอาขึ้นไปแล้วเท่าไรก่อน สองตันแล้วเออสองตันแล้วเด้อพี่น้อง มืดนะเด้อพี่น้อง พอลากขึ้นไปแล้วสองตันครับโอ้ได้ได้สามสี่ตันหมดแล้วครับ นี่พี่น้องรถห้องเย็นก็จะเอาอยู่กรุงเทพหมดเลยครับ สมุทรสาครมหาชัยหมดละ <laughs> บอกไงเลย จับขึ้นมาแล้วขึ้นถังนกไงเลยเขากรุงเทพสมุทรสาคร <laughs> อันเด็ดเถ่าแก่พี่น้องนั่นแหละเสียสีฟ้าใส่แว่นนั่นแหละเถ่าแก่ครับพี่น้องเพิ่งเคยเห็นเพิ่นครั้งแรกอันละเพิ่นใส่แว่นนั่นละเพิ่งเอารถนั่น <laughs> อันยืนถือกระดาษอยู่หั่นครับ เถ่าแก่เถ่าแก่ฟาร์มกุ้งเนี่ยครับผมที่เขาอยู่น้ำเพิ่นครับ เนาะ น้ำขั้นในแห้งครับผม ไปพี่น้อง บ่ไปกวนเพิ่นครับว่าเพิ่นจับกุ้งดีไปเฮาหากุ้งตายเฮา บ่เพชรสิไทยแต่ช่วงแบบว่าเห็นกุ้งน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันกันนั่นมันจังสิบ่ยาวครับครับผมเราเพชรก็เลยแบบว่า ตัดออกมาแต่ช่วงว่าเห็นกุ้งแน่ครับผม หลายพี่น้องแต่ว่าเพชรปิดกล้องไปก่อนนะครับว่าเพชรก็จะหาเก็บ ซุ่มมันนั่นที่เหลืออีกครับผม มันสิยาวเข้าโหลดให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องมันขอมาว่าเพิ่นมากหลายจริงๆมันเป็นคลิปยอดนิยมของมันบ่อเพชรเลยเด้อครับเก็บกุ้งก้นบ่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อ เอาไว้พรไม่คลิปหน้า หากันแพ้กันนี่เลยอย่าลืมกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเพชรสาวมนหน่อยเด้อครับเด้อถ้าเราอีสานบ่าวเพชรสาวมนครับผม กับน้องมาหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม นี่ผลงานเนาะครับพี่น้องประมาณสองสามโลครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนสวัสดีครับ